สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์วันนี้กวางมาทำหัวข้อ Random ให้กับคนธาตุน้ำนะคะขอนำเสนอหัวข้อช่วงนี้มีใครแอบชอบคุณไหมและจะมีใครเข้ามาจีบคุณบ้างไหมนะคะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะถ้าคลิปนี้บังเอิญเพื่อนๆมาเจอคำทำนายนี้อาจจะเป็นของเพื่อนๆก็ได้นะคะเพื่อนๆน้อมรับไว้แต่พลังงานดีๆถ้าเปิดไพ่มาแล้วอาจจะมีพลังงานที่ติดปัญหาบ้างนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องน้อมรับเอาไว้นะคะแต่ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเฉยๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสในการพยากรณ์นะคะฟังเพื่อการฮีลใจนะฟังเพื่อสนุกสนุกก็ได้นิทานเรื่องเล่าของใครก็ไม่รู้นะเพราะว่าเป็นการ Random นะคะไม่ได้เจาะจงนะว่าจะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยค่ะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะและที่สำคัญเลยนะคะผู้ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ช่องของ Edinnosstarot เก้าเก้า มาอย่างยาวนานนะคะขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะนี่เป็นรสชาติตัวอย่างที่กวางมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรสชาติคัสตาร์ดเค้กนะเป็นรสชาติดั้งเดิมรุ่นแรกนะคะของยูโรเค้กนะคะต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยให้การสนับสนุนด้วยนะคะส่วนเรื่องการรับดูดวงส่วนตัวตอนนี้กวางยังไม่เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะต้องขออภัยสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่ทักมาแล้วกวางยังไม่ได้ตอบข้อความกลับไปแต่ถึงแม้กวางจะไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะกวางมีโปรแกรมดูดวงดีๆมาแนะนำค่ะโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะสินค้าสายมูนะคะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ใน TikTok Shop แล้วก็ ไลน์ Shop Shopee Shop นะคะใน Shopee Shop ใน TikTok Shop มีเก็บปลายทางแต่ถ้าสั่งใน ไลน์ Shop จะยังไม่สามารถเก็บปลายทางได้นะคะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่หัวข้อ Random ไปพร้อมๆกันนะคะว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาแอบชอบคุณไหมและจะมีคนเข้ามาจีบไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้ตลอดนะคะถ้าหากว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ดึงดูดหรือว่าบังเอิญเพื่อนๆผ่านเข้ามาเจอแล้วเพื่อนๆกดเข้ามา รับชมพอดีคำทำนายนี้อาจจะเป็นของเพื่อนๆก็เป็นไปได้ ถ้ามันตรงแล้วพลังงานออกมาดีนะคะ น้อมรับเอาไว้ แต่ถ้าส่วนใดที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แล้วมันไม่ตรงนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องน้อมรับอะไรไว้เลยก็ได้ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นนิทานก็พอนะคะชาวธาตุน้ำนะคะ มีนคือผู้ที่เกิด สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน พิจิกคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคม กรกฎคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ กวางเปิดไพ่มาก่อนนะคะ ก็เป็นการอ่าน ช่วงชีวิตของชาวธาตุน้ำณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะ เอ่อช่วงชีวิตนี้ของชาวธาตุน้ำนะปัจจุบันกวางมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มจะมีความโชคดีเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากที่คุณบุกบ่าฝ่าฟันฝ่าดงมาเยอะนะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากกว่าจะผ่านมาได้ กว่าจะเป็นคุณในทุกวันนี้ โหลากเลือดเหมือนกัน ธาตุน้ำรู้สึกแบบนั้น วันนี้คุณเริ่มปล่อยจอยได้แล้วนะคะ เริ่มจะสบายใจ เริ่มจะทำอะไรอะไรแบบที่เราไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกว่าแคร์คนอื่นแล้ว เหมือนเราหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ลำบากตรงนั้นมาแล้วนะ แล้วมันก็มีการเริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ให้เพื่อนๆเล่นหวยเยอะหรือซื้อลอตเตอรี่อะไรกันเยอะนะ ถ้าหากเพื่อนๆฟังคำทำนายนี้นะคะ ซื้อพอกรุบกริบพอได้รุ้น พอได้สนุกสนานก็พอนะคะ แต่อย่าไปโฟกัสหรือไปมองว่าสิ่งนี้จะทำให้เรารวยนะคะ มันเป็นทางลัดที่ คนมีวาสนาเท่านั้นน่ะ เออ เขาอาจจะเคยทำบุญทำทานมาเยอะนะคะ เขาก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆ การที่คุณจะได้โชคลาภมาตรงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเลยก็ได้ การโชคดีมีโชคมีชัย มันอาจจะหมายถึงคุณทำอะไรก็ราบรื่นน่ะ จากแต่ก่อนเนี้ยคุณทำอะไรก็มีอุปสรรคนะคะ ไม่มีใครเข้ามาหยิบยื่นให้การช่วยเหลืออะไรเราทั้งนั้น แต่เหมือนกับคุณพัฒนาตัวเองมาถึงจุดหนึ่งอะ มันทำให้เราเริ่มมีโอกาสดีๆ แล้วก็เริ่มเห็นช่องทางดีๆนะคะ ในการสร้างเงินสร้างรายได้ อาจจะเป็นเรื่องงานหรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะไปสังคมตรงไหนในช่วงเนี้ย คือชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเครดิต สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้ง่ายมาก เป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงที่คุณจะได้ประโยชน์นะคะ จังหวะและเวลาที่วาสนาบุญกุศลจะส่งผล แต่ด้วยศักยภาพและประสบการณ์ของชาวธาตุน้ำเนี่ยนะ เหมือนคุณสามารถพลิกวิกฤตตรงนั้นให้เป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณได้เสมอ ฉะนั้นจงใช้ความโชคดีในช่วงนี้ให้คุ้มค่า อยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ แล้วคุณน่ะจะพบกับความสำเร็จในชีวิต ส่วนในเรื่องของความรัก กวางมองว่าคุณไม่ได้ไว้ใจใครนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ถ้าหากคุณมีแฟนแล้วนะธาตุน้ำ ถ้าหากคุณมีแฟนแล้ว กวางมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีเวลา take action อะไรกับแฟนมากเท่าไหร่นะ คนรักอาจจะน้อยใจ หรือว่าช่วงนี้คนรักอาจจะพยายาม เอ่ สร้างตัวตนของเขาขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจจากธาตุน้ำอยู่ก็ได้นะ The Fool สิบเหรียญ มันเป็นช่วงบุญหล่นทับนะเนี่ยธาตุน้ำ สิบเหรียญ Magician ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะธาตุน้ำ บางทีคุณอาจจะได้รับมรดก จากครอบครัวก็ได้ มรดกที่ว่านี้อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ การงานหรือการเงินก็ได้นะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ปังเนาะ คือทำอะไรมันดูง่ายไปหมดเลยธาตุน้ำ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากมากเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการหาเงิน เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เราหาเงินง่ายจัง จากแต่ก่อนถ้าคุณเอาปัจจุบันเปรียบเทียบ เอ่อ เมื่อครั้งในอดีตนะ เราอาจจะเคยแบบไปเจอสถานการณ์ที่มันเหนื่อยมากกับการหาเงิน แต่ณปัจจุบันนี้กวางมองว่าคุณเริ่มจะมีอะไรหลายๆช่องทางนะคะ เพื่อหาเงิน แล้วก็เริ่มจะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากขึ้นนะ เหมือนเราได้ความรู้ใหม่ ได้งานใหม่นะคะ ได้ทำธุรกิจใหม่ บางคนก็ถูกหวยรวยข้ามคืนไปเลยก็ได้แบบนี้ The High Priestess ช่วงนี้ธาตุน้ำดูมีออร่าจังเลยอะ ดูมีเครดิตดูน่าเชื่อถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูด การแต่งตัว การใช้ชีวิตของคุณนะคะ ไปไหนก็มีแต่คนเกรงใจ ไปไหนก็มีแต่คนให้เกียรติคุณนะคะ อืม ถือว่าช่วงนี้ชีวิตธาตุน้ำ ทำอะไรสบายๆอะนะ ชิลๆ เหมือนกับเราคิดอะไร เราอยากสมหวังเรื่องอะไรนะคะ มันเหมือนคุณได้หมดเลยตามใจคิด ตาม สิ่งที่คุณปรารถนาเลย ฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรในช่วงนี้ธาตุน้ำมันไม่ใช่เรื่อง ยากสำหรับคุณอีกต่อไป มันเป็นเรื่องง่ายๆที่คุณ สามารถหาเงินได้เพียงแค่กระดิกปลายนิ้ว บางคนนะคะ ชีวิตอาจจะผกผันโดยการใช้สื่อออนไลน์ อาจจะขายของออนไลน์ เจรจาอะไรก็ดูมีเครดิตดูดีไปหมด ก็ถือว่าวิถีชีวิตในช่วงนี้ เรียกว่ารุ่งเรืองแล้วก็ปังปุริเย่มากนะธาตุน้ำ อิจฉา ชีวิตคุณปัง ปังปุริเย่แล้วมาดูเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะคะ มาดูซิว่าชีวิตคุณปังปุริเย่ขนาดนี้ จะมีใครเข้ามาจีบไหม ลักษณะของคนที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ เขาจะเป็นคนลักษณะแบบไหน เขาจะเข้ามาในลักษณะแบบไหน มาดูกันนะ เขาได้ไพ่เก้าเหรียญนะ กวางมองว่าเขาน่าจะเป็นช้อย ทางเลือกตัวเลือกอยู่ในชีวิตคุณน่าจะเป็นองค์ประกอบส่วนไหนในชีวิตของคุณ เขาอยู่ในสถานะใดก็ได้ในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็น ช้อยที่คุณมองข้ามไปก็ได้นะ เก้าเหรียญใบเนี้ย ช้อยที่ธาตุน้ำมองข้ามไปหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยนั่นไงธาตุน้ำคุณมองข้ามเขาไปจริงๆด้วย เอ่อ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะ action เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ แต่เหมือนธาตุน้ำคุณไม่ได้ friendly ด้วยนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้สนใจอะไร มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองถึงขนาดนี้เราสามารถเลือกได้อะเราก็อยากจะเลือกให้ดี ในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วนั่นแปลว่าต่อให้คุณมีแฟนมีคนแอบชอบคุณค่ะ เขาพยายามที่จะเชื่อมสะพานเข้ามาหาคุณแต่คุณไม่โอเคนะคุณไม่จอยด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนกับไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาพยายามเชื่อมสะพานเข้ามานะคะ คุณเลือกที่จะแบบแอคใส่เขาอะเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะว่าคุณรักแฟนคุณมากนะคะ คุณก็เหมือนกับไม่ได้อยากที่จะ เอ่อทำให้ตัวเราอะมีตัวเลือกอะถึงแม้คุณจะไม่สามารถไป control หรือไปควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ สถานการณ์มันพาไปให้คุณมีตัวเลือก แต่คุณไม่ได้เปิดรับไม่ได้ยินยินดีต้อนรับที่จะให้ตัวเลือกเหล่านั้นอะเข้ามาในชีวิตคุณในขณะที่คุณมีแฟนแล้ว แต่ถ้าคุณโสดนะธาตุน้ำ ถ้าคุณโสดนะคะ กวางมองว่าคนคนนี้เป็นบุคคลที่คุณมองข้ามไป แล้วอาจจะเป็นหลายๆคนนะคะที่ คุณไม่ได้ in love ด้วย อืม เก้าเหรียญสี่ถ้วยเลยอะ <chuckles> เขาพยายามที่จะเข้ามาจีบคุณเช้าเย็นก็ได้ พยายามที่จะส่งนู่นส่งนี่ส่งช่อดอกไม้ให้ แต่ดูเหมือน ธาตุน้ำคุณก็รับนะ แต่คุณไม่ได้รับเอามาใส่ใจอะ คือรับของไว้ รับไว้ประมาณว่าเออก็วางไว้ตรงนั้นแหละขอบใจมาก เนี่ยมันจะเป็นสภาวะแบบนี้มากกว่า เขาจะเป็นคนลักษณะแบบไหนอีกคะเอามาดูกัน เขาจะมาในลักษณะไหนอีก สามถ้วย สามถ้วย เอ่อ คนคนนี้นะคะ เป็นคนคุยของคนธาตุน้ำ คนรู้จักกัน คนที่เคยออกเดทด้วยกัน คนที่เลิกกันไปแล้ว แฟนเก่าหรือเปล่า แฟนเก่าหรือเปล่า แฟนเก่านะคะ ที่กลับเข้ามาใหม่ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถใช้ใช้สิทธิ์แฟนเก่าที่ ตั๋วมันหมดอายุไปแล้วอะเพื่อนๆ มันมีวันหมดอายุมันก็หมดอายุไปแล้วด้วยความรักของเรากับเขาอะนะคะ แต่เขาพยายามที่จะใช้สิทธิ์เดิมๆนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ มีถ่านไฟเก่าอะค่ะกลับเข้ามา ในขณะที่คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือถ้าคุณโสดอยู่นะคะ ไม่ได้มีใคร นั่นแปลว่าคุณมองเห็นเขาเป็นอีกช้อยหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ เขาไม่ได้เป็น number one คุณแล้วอะ อือหือ คนคุยเก่าก็ได้นะ คนคุยเก่าก็ได้ที่คุณเคยให้สิทธิ์เขา ได้ชัดเจนกับเราก่อน แต่เขาเคย ไม่เลือกเราก่อน ตอนที่เราให้สิทธิ์ให้เขาได้ชัดเจน เขาดันไม่ชัดเจน แต่พอเรามีชีวิตที่มันรุ่งโรจน์โชติชัชวาลแล้วนะคะ จะกลับมา สนใจกันในยามนี้สำหรับคุณรู้สึกว่ามันสายเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นน่ะเขาไม่ควรหลงตัวเองนะว่าเขาเป็น number one เอาจริงตอนนี้คุณยังไม่มีใครเป็น number one ในในในใจทั้งนั้นนะคะสำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าคุณมีแฟนก็คือแฟนคุณคือ number one แล้วก็เป็นคนเดียวในใจด้วยนะคะ ฉะนั้นแฟนเก่าไม่มีสิทธินะ เอามาดูซิ ยังไงอีกคะเนี่ย แล้วก็มีไพ่ สามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยค่ะ คนที่แอบชอบคุณไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ต่างก็มีความรู้สึกไปในทางเดียวกันอะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ถูกคุณเลือกอะ ถึงแม้คุณจะมี choice กี่ choice ตอนนี้คือคุณไม่ได้อยากรู้สึกว่าจะเลือกใครเลยอะ เพราะคุณก็มองว่ามันจะต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ choice แค่นี้มันยังไม่พอสำหรับคุณเนี่ยค่ะ คือ choice สำหรับคุณตอนนี้คุณรู้สึกไม่ได้ถูกใจ คุณอาจจะมีคนคุยได้หลายคนนะธาตุน้ำ แต่คุณก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะโฟกัสที่คนใดคนหนึ่งคนเดียว ถ้าเรายังไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องโฟกัสที่ใครตอนนี้เราแค่อยากรักตัวเองไปก่อน จนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ เราถึงจะแบ่งครึ่งความรักนั้นให้กับคนที่ใช่อะค่ะ เราจะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ใส่ใจคนคนนั้นก็ต่อเมื่อ คนคนนั้นคลิกกับเราจริงๆ ฉะนั้นความเหงา นะคะ ไม่สามารถทดสอบใจคุณให้คุณซี้ซั้ว คว้าใครเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆอีกแล้ว เพราะคุณสามารถอยู่คนเดียวกับความเหงาได้ในแบบที่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากอะนะ มาดูกันนะคะว่า action ของคนที่เขาแอบชอบคุณ แอบชอบในที่นี้นะคะ ตัวเด่นกวางมองว่าเป็นคนคุยเก่าหรือแฟนเก่านะคะ ตัวเด่นนะ คนคุยเก่าแฟนเก่าหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ choice ไหนก็ได้นะ อ่ะมาดูกันคนแอบชอบ คนที่เขาแอบชอบคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะกี่คนก็ช่างเถอะ มาดู action ของพวกเขาเหล่านั้นรวมๆกันนะว่าเขาจะ action แบบไหนที่สื่อว่าเขาชอบเรา เขาจะสื่อ ยังไงให้เรารู้ว่าเขาชอบเรา The World The World การใช้โซเชียลนะคะ สองดาบ เขาจะสื่อแบบไหน The Chariot หกไม้เท้า กวางมองว่าเขากล้าๆ กล้าๆกลัวๆนะ กล้าๆกลัวๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนไม่ ไม่ค่อยกล้าที่จะมี action อะไรกับธาตุน้ำเท่าไหร่ เออ เหมือนแต่ละคนก็กลัวว่าคุณจะรำคาญอะไรเงี้ย กลัวโดนบล็อกอะ คือทุกคน กลัวโดนธาตุน้ำบล็อกว่างั้นนะคะ กวางก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยจะมี action อะไร แต่สิ่งที่เขาทำได้คือการส่องการมองอะค่ะ เนี่ย เจ็ดเหรียญเนี่ย กวางมองว่าในวันหนึ่งอะมีคนเสพติดการส่องโซเชียลคุณหลายคนนะเนี่ย เออ แบบเข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์เลยอะ แบบตั้งใจกดเข้ามาดูเลย ไม่ใช่เจอแค่ในฟีดนะคะ หลายๆคนด้วยนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเดิมๆ คนคุยเก่าแฟนเก่าเนี่ย ชอบจะเข้ามาส่องคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนแอบชอบคุณหลายๆช้อยหลายๆทางเลือกนะคะ เข้ามาส่องคุณอยู่เรื่อยๆ มาเรื่อยๆอะนะ แต่ก็แบบเหมือนไม่กล้าทำอะไรตรงๆ นะ ไม่กล้าทักแบบมาหาธาตุน้ำตรงๆ ว่าอยากจีบนะอะไรเงี้ย เพราะเขาอาจจะเคยโดนคุณบล็อกไปแล้ว นะ ถ้าเขาไม่อยากโดนคุณบล็อกอีกรอบนึงก็อย่าทำตัวน่ารำคาญ เขาก็เลยแบบไม่ค่อยกล้า action อะไรนะเนี่ย สรุปจะมีใครเข้ามาจีบไหม ดูจากทรงหน้าไพ่แล้วเหมือนจะไม่มีใครกล้านะ บทสรุปจะมีใครเข้ามาจีบไหม ราชาดาบ น่าจะ น่าจะไม่มีใครกล้าจริงๆนะ เหมือนกับแบบธาตุน้ำคุณตั้ง เหมือนตั้ง ตั้งกำแพงขนาดนี้ ราชาดาบมาเลยอะ คุณตีอาวุธใส่ในมือตัวเองไว้เลยอะ เออ ใครจะเข้ามาจีบคุณเนี่ยคือแบบต้องใจกล้า กล้าหาญมากที่แบบกล้าเข้ามาในพื้นที่ในชีวิตของคุณได้ขนาดนั้นนะคะ แต่อาจจะมีแหละอัศวินถ้วยนะ อัศวินถ้วย คนที่เขาจะเข้ามาแบบนิ่มๆ เขาจะไม่ได้เข้ามาหาคุณตรงๆนะ แต่เขาจะมารีเช็คก่อน มารีเช็คสถานการณ์ของคนธาตุน้ำก่อนว่าจังหวะไหนเข้าได้ หลักๆเลยก็คือกลัวโดนธาตุน้ำบล็อกนั่นแหละ อัศวินดาว คิดว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาดีหรือเข้ามาหาคุณแบบตรงๆนะ เหมือนคุณก็ใช้อาวุธที่คุณตีไว้ไล่เขาไปไกลๆ อัศวินดาบ เข้ามาทรงเหมือนจะจีบนะ แต่ว่าธาตุน้ำไล่เขาอะค่ะ มันก็เลยเป็นไพ่อัศวินดาบ คือแบบว่าเขาวิ่งหนีออกจากชีวิตคุณแทบไม่ทันเลยอะ อืม แต่คุณอาจจะเป็นประสาทใส่แค่บางคนเท่านั้น คุณจะประสาทกับคนที่คุณไม่โอเค กับคนที่คุณไม่ชอบ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ ที่คุณประสาทกลับไปหาเขาอะค่ะ หรือถ้าคุณมีแฟนแล้ว และถ้าใครพยายามที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ย คุณพร้อมใช้ดาบที่คุณตีเนี่ย ไล่ฟาดเขาเสมอ คือฟาดให้ไปไกลๆเลย อย่ามาทำแบบนี้ อ่ะ ไปต่อสิ มีไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้า จะมีคนเข้ามาจีบไหม กวางว่ามีอ่ะ มันขึ้นอยู่กับธาตุนะว่าคุณจะอนุญาตให้เขาอ่ะเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวคุณมากแค่ไหนเท่านั้นเอง คุณก็จะดูเป็นบุคคลไปอะค่ะ เออ เป็นรายบุคคลไป ใครที่คุณอยากจะรู้จัก อยากจะสนิทสนมเป็นเพื่อนกันได้ แล้วแต่สถานะนะ คนคนเหล่านั้นน่ะ คุณก็ จะพิจารณารับไว้พิจารณา แต่ถ้าบางคนที่คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ คุณก็นั่นแหละตามนั้น คุณก็ทำอะไรตรงๆไปในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องรักษาน้ำใจหรือเปล่า <laughs> แรงนะเนี่ยธาตุน้ำ เออ ธาตุน้ำรู้สึกว่าเป็นคนตรงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องอ้อมอะไรมากนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับไม่ ไม่ชอบให้ความหวังใครด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นหลายคนด้วย หลายความสัมพันธ์ด้วยที่เข้ามาจีบแล้วคุณไม่เอาเขานะคะ คุณน่าจะทำหลายๆคนอกหักไปแล้วล่ะ <laughs> เออ ทำไงได้อะ มันห้าม ห้ามความรู้สึกกันไม่ได้เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ชอบ ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรเงี้ย เราก็คุยกันตรงๆก็ได้นะคะ ประมาณนั้นแหละ คุณไม่อ้อมค้อมหรอก แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนไม่ชอบกักความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ และนี่ก็คือพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ว่าช่วงนี้จะมีใครมาจีบไหมนะคะ ก็ดังที่กล่าวไปข้างต้นเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าจะมีราศีใดเข้ามาเด่นๆนะคะ เห็นเป็นชาวพฤษภนะ ชาวพฤษภนะจ๊ะ มีชาวตุล มีชาวกรกฎนะคะ มีชาวมีน เอ่อ โอเคค่ะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย